มาทำอะไรครับ
มา รับ อาวุธสงครามครับ
มันเป็นอาวุธของใครครับ
เป็นอาวุธสงครามของเด็กๆมรดกใหม่ที่คลอง6ครับผม ซึ่งผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มอบ อาวุธสงครามเพื่อใช้ในการต่อสู้ทำมาหากินในช่วงโควิดนี้ครับผม ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ
ครับ
วันนี้ใช่ฮะขึ้นกระบะตรงไปโคราชเลยฮะไปเปิด อาวุธเลยฮะที่โคราชเลยครับโคราชตอนนี้ก็มี เรียกว่าเป็นแคมปัสหนึ่งของมรดกใหม่ครับอยู่ที่โคราชนะครับชื่อมรดกใหม่ไวท์นะครับก็ทำกิจกรรมเหมือนที่คลอง6เลยแต่ว่าอยู่ที่โคราชแต่ว่าเราจะเน้นหนักไปที่ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ครับผม
ไงบ้างครับ
สอนเครือข่ายที่อยู่ที่โคราชฮะก็จะมีคล้ายๆเป็น actor junior เป็นกลุ่มนักแสดง เยาวชนนะครับเป็นลูกๆของผู้ปกครองที่สนใจงานศิลปะเพราะเรามีทั้งดนตรีไทยดนตรีสากลละครมีหมดเลยนะครับจังหวะนี้ก็ได้ของวันนี้ปุ๊บก็ไปทำสงครามที่โคราชเลยครับ
ครับได้เริ่มมานานสักแค่ไหนครับที่โคราช
ที่โคราชปีกว่าแล้วฮะปีกว่าแล้วเกือบ2 ปีแล้วครับส่วนใหญ่ก็เหมือนเป็น hobby school เหมือนเป็นวันหยุดที่มา ไม่ได้เน้นถึงขั้นว่า practice อะไรจริงจัง
ต้องไปแสดงอะไรได้เป็นกิจกรรม
ใช่แต่ว่าเป็นกิจกรรมที่ให้เด็กเกิดความรู้ความคิดสร้างสรรค์ครับผมเข้าไปในเพจเลยครับมรดกใหม่ Vibe MORADOK แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ VIBE ครับผมก็สามารถไปขอร่วมกิจกรรมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับ
อ๋อครับ
แต่บริจาคตามศรัทธาสมฐานะครับผม
ครับ
เป้าหมายไม่มีอะไรครับก็มีเครือข่ายก็ขยายไปเรื่อยๆครับถ้ามีอยู่ยะลาปัตตานีแล้วก็ไปครับ
เพิ่มพื้นที่ไปเรื่อยๆ
ใช่แต่ว่าอย่างที่โคราชคือเราเช่าบ้านเลยเราเช่าบ้านอยู่จริงจังถาวรเลย ครับเพื่อเป็นพื้นที่ของที่โคราช
เพราะฉะนั้นถ้าที่อื่นๆเนี่ยสนใจในกิจกรรมแบบมรดกใหม่เนี่ยเราก็สามารถแพร่เชื้อไปได้อีก
ได้ แพร่เชื้อได้เลยฮะแพร่เชื้อได้เต็มที่เลยครับไม่ต้องกลัวครับ เราเป็นยารักษาไปในตัวด้วยฮะเพราะฉะนั้นกรุณาทำเครือข่ายกันเถอะแต่ตอนนี้ก็เริ่มกำลังพลไม่พอครับเด็กเข้ามหาลัยเยอะฮะกำลังพลไม่พอเด็กไปเรียนมหาลัยเยอะการศึกษาในมหาลัยทำให้เด็กไม่ค่อยมีงานทำครับแย่เลยฮะ
เป็นอย่างนั้นไป
<laughs>
<laughs> แล้วธุรกิจยาดองเป็นไงบ้างครับ
จะมาเปิดที่คลอง6แล้วครับ
อ่ามี
เพราะฉะนั้นก็แต่เดี๋ยวก็จะไปเอาไปลงที่เรือนบรรเลงอยู่นะครับ
อ๋อใช้ชื่อว่าอะไรนะครับลืมไปแล้ว
ตอนนี้อยู่ในช่วง rebranding อยู่ฮะ rebranding อยู่
ติดตามได้ยังไงครับเนี่ย
ติดตามได้ยังไงเหรอฮะดู Facebook ของผมอันเดียวก่อนฮะตอนนี้กำลัง
ติด
rebranding กำลังปรับปรุงเพจลบบางเพจเปิดเพจใหม่นู่นนี่นั่นอยู่ฮะ
อะไรนะยาดองเขาเรียกยาดองหรือว่าสมุนไพร
เรียกว่าสมุนไพรดีกว่าเพราะตอนนี้นายกำลังเขียนแบบอยู่นะครับให้สาวสวยเขียนแบบให้อยู่นะครับกำลังจะเป็นร้านจัดตั้งขึ้นที่คลอง6ชื่อว่าร้านถุงสมุนไพร
หึ
เป็นถุงเลยฮะเป็นถุงเลย
ถุงสมุนไพร
ที่ร้านถุงสมุนไพร
นะครับ เอ่อ
ก็จะมีทั้งของเดิมของอสุรโอสถด้วยแล้วก็ ยาใหม่ๆที่เราคือไปเรียนมาวิชาเริ่มกาก กล้าแกร่งขึ้นไม่ใช่กาแกล้ง วิชาเริ่มจากแกล้งขึ้นนะฮะทำทั้งชาทำทั้งสมุนไพรต้ม
<laughs> อ่า
นะครับก็คือเอาไปเป็นถุงเลยแล้วเอาไปต้มเองที่บ้านนะครับผม
เรียนแล้วปลูกเองผสมเอง
ปลูกนี่กลายเป็นยากกว่าผสมยาอีกครับ
อ้าวเหรอ
มันต้องเข้าใจวัฏจักรของสมุนไพรว่าปลูกยังไงปลูกกับอะไรปลูกทิ้งปลูกขว้างไม่ได้ปลูกเชิงเดี่ยวยิ่งผิดกฎหมายเลย
อ้าวเหรออ๋อ
ผิดกฎจรรยาบรรณ
ผิดกฎของพืชของมันของธรรมชาติมัน
ของพืชเลยนะครับต้องปลูกเป็นเถาเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าปลูก สวนสมุนไพรแล้วสวยงามอันนั้นสวนสมุนไพรเก๊ เพราะสวนสมุนไพรแท้จริงคือต้องรก และไม่เหมาะที่จะโชว์ใครด้วย
อืม มันจะพึ่งพากันแต่ละอย่างแต่ละอย่าง
มันจะมั่วมันจะไขว้มันจะมั่วกันไปหมดเลย
โอ้อย่างนี้เหมาะกับเรานะจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้มันรกฮะงูด้วยฮะ
<laughs>
อันนี้ก็เลยใช้วิธีว่า
เออ
ยัง keep connect ของชาวบ้านที่ปลูกสมุนไพร เฉพาะอย่างเป็นกลุ่มเครือข่ายไว้เช่นเถาวัลย์เปรียงเถาเอ็นอ่อนกระชายดำกวาวเครือขาวกวาวเครือแดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ connect ตรงที่ชาวบ้านที่จังหวัดเลย ครับติดตามเฟซบุ๊กหลักของผมเลยครับนายท่านมรดกใหม่เนี่ยครับตามได้เลยฮะ
เพจของอ่ะ แล้วคิ ดยังไงไปตัดผมครับเนี่ย
พอดีได้โอกาส นะครับให้ดู casting ละครทีวีเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
ที่เป็นทั้งเรื่องเลยที่ไม่ใช่ตัวละครหลักที่ไม่ใช่ดารานะครับ
นะ นะ
เมื่อเราดูแล้วเราก็มีหน้าที่ place ตัวเองลงไปด้วยครับครับผมจะได้มีรายได้หลายๆทางนะฮะ
อ๋อฮะ ที่ อ่า สงสัยสุดท้ายเลยแต่ยังไม่อยากถามเท่าไหร่คือไม่รู้ใครวาดรูปให้สวยๆตลอดเลยนะฮะ
อ๋อเป็นคนเดียวกับที่จะออกแบบร้านให้เนี่ยครับคุณติ๊กศิลปินสวยครับ
อ๋อครับ ครับคุณพ่อก็น่าจะชื่นใจนะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวเราไปแบกของกันดีกว่าครับสวัสดีครับ
<laughs> ได้ครับผม
เดี๋ยวผมรบกวนอาจารย์เอก อาจารย์เอ
ได้เลยใครสอนอยู่ที่นั่นครับ
ปีใช่ไหมครับหรือว่าเครื่องตีก็คือเป็นเด็กมรดกใหม่ที่ตอนนี้เก่งขึ้นแล้ว
ครับเครื่องดนตรีทั้งหมดเลยครับ
ก็คือสอนต่อไปสอนต่อเราไม่ได้เอาครูผู้ใหญ่ไปเลยก็คือเด็กๆสอนเด็กๆต่อเลย
ก็เป็นครูจากที่คลองหกเป็นนักเรียนจากที่คลองหกที่เราไปสอน
ใช่ครับ ใช่ครับก็เป็นพี่ม.ปลายพี่มหาวิทยาลัยมาสอนน้องๆต่อ
นะ
ครับก็เป็นการต่อยอดก็คือนอกจากว่า อยู่ที่คลองหกมีคุณครูนะครับหลายๆท่านมาสอนแล้วเราก็ไปสอนต่อที่โคราชเด็กที่สอนก็จะเก่งขึ้นด้วย
ส่งต่อกันไปแล้วค่าใช้จ่ายต่างๆนี้เราก็ต้องหามาดูแลเองใช่ไหม
ใช่เราก็หากันเอง
นะ
ก็อย่างที่โคราชก็เป็นการ donation สนับสนุนเป็นวาระหรือบางครั้งเราก็จัดละครเวทีเพื่อระดมทุนเพื่อเอามาใช้งานต่อ
ครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนก็
ใช่ครับ
ติดต่อเข้าไปได้นะครับ
ตอนนี้เราก็มีแม่ยกอยู่บ้างแม่ยกบางคนก็ดูแลค่าใช้จ่ายเรื่องที่พักเรื่องสถานที่เช่าที่โคราชก็ช่วยกันดูแล
ขาดเหลืออะไรต้องการอะไรบางทีสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย มันใหญ่เกินที่เขาจะทำต่อ
ก็ดูความเป็นไปได้ก่อน
ใช่ อาจารย์เอก็จะให้คำแนะนำว่าเอ๊ะจริงๆเราลองลดสเกลไหมเช่นโอ้โหอยากได้ปี่พาทย์แต่คุณไม่มีคนสอนปี่พาทย์เลย
อ่าฮะ
เอาขลุ่ยไหมเอาอังกะลุงไหม
อะไรอย่างนั้นนะครับ
เอาใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปเชื่อมโยงกิจกรรมให้
ใช่เราเชื่อมโยงกิจกรรมให้แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งในพื้นที่ที่เรา มีงานอีเวนต์ต่างๆของบริษัทที่ไปทำเนี่ยเราก็จะดึงโรงเรียนเหล่านี้ เข้ามาซึ่งบางทีก็อาจจะสร้างรายได้ให้เขา
ครับ
เด็กๆได้แสดงออกอะไรเงี้ยครับเรียนอาจารย์เออย่างนี้ว่าอาจจะเนื่องจากโควิด
อืมครับ ครับ
ก็จะต้องใช้วิธีการโทรคุยสอบถาม กันอยู่ซึ่งอย่างต้องบอกว่าอยุธยานี่เป็นวงง่ายมากเลยนะ วงกองยาว
เออ
แล้ววงกองยาวเขาทำมาหากินในอาจารย์เอนำไปรับงานในชุมชน
อืม
และชุมชนก็เมตตาผู้ปกครองก็เมตตาก็เลยกลายเป็นการแบ่งปันกันในชุมชน ชุมชนดูแลโรงเรียนโรงเรียนดูแลชุมชน ผมว่าก็เป็นภาพสวยงามเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เข้าไปมีส่วนที่สนับสนุน เป็นส่วนที่เชื่อมโยงให้เขาได้มีกิจกรรมทำร่วมกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวหล่อมายกของ พี่แดงจะฝากอะไรถึงโรงเรียนเพื่อนดนตรีในเครือข่ายเราไหมครับ จะไปเยี่ยมกันเมื่อไหร่จะอะไรยังไง
ก็เดี๋ยวหมดโควิดนะครับอาจารย์เอหมดโควิดเนี่ยเราก็คงได้ไปตะเวนแล้วก็เยี่ยมเพื่อนๆดนตรีเราว่า เป็นยังไงกันบ้างแล้วทำอะไรกันไปอยากมีอะไรให้ทางโครงการพวกเราเนี่ยได้ ไปทำด้วยกันอีกเราก็จะได้ชวนกันไปทำ
ครับมีที่ไหนบ้างนะครับ
ตอนนี้แหละครับมีที่อยุธยามีที่ตราดมีที่สุพรรณมีที่ลำปางนะครับเนี่ยแล้วก็ต้อนรับสมาชิกใหม่ที่โคราช
ครับผมแล้วยังไงเดี๋ยวก็ไปช่วยกันครับขอบคุณครับพี่แดงครับ
ครับอาจารย์เอครับ ครับเชิญครับครับขอบคุณครับ